ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ PJIB GAMER แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในเกม incredibox นั่นเองครับผม เอาล่ะ วันนี้พี่จิ๊บมี mod หนึ่งนะครับ เป็น mod ที่เป็นการผสมผสาน featuring กันนะครับสำหรับ Incredibox กับ My Singing Monster นะ mod นี้มีชื่อว่า Incredimons V1 เกาะ Plants หรือว่า Plant Island นั่นเองครับผม โอเคครับเผื่อใครยังไม่ทราบนะ ก่อนหน้าที่พี่จิ๊บจะมาเล่น Incredibox เยอะๆเนี่ย พี่จิ๊บเล่น My Singing Monster มาก่อนนะครับ กลับไปดูคลิปก่อนเมื่อก่อนได้นะ โอเคครับ เผื่อใครยังไม่ทราบข้อมูลของเกาะ Plants นะครับ เกาะ Plants เนี่ยก็เป็นเกาะเริ่มต้นของเกม My Singing Monster นะ ซึ่งเป็นที่แรกนะครับที่เราจะทำการสร้างเลี้ยงนะครับ เพาะพันธุ์มอนสเตอร์ทั้งหลายเพื่อจะมาร้องเพลงนะ โดยธีมของเกาะเนี่ยก็จะเป็น เกี่ยวกับพืชและก็ธรรมชาติสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นเพลงมันค่อนข้างจะเรียบง่ายสดใส โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูการผสมผสานกันระหว่าง Incredibox กับเกาะ Plant Island ดีกว่าว่าจะออกมาดีแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งเสียงเพลง วันนี้เราจะพาไปสำรวจเกาะ Plant Island เกาะแรกในตำนานของเกม My Singing Monster ที่เต็มไปด้วยเสียงดนตรีสุดคลาสสิก และเหล่ามอนสเตอร์ตัวแรกๆ ที่คุณจะได้พบในการผจญภัย มาดูกันเกาะนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ทั้งเรื่องราวสิ่งมีชีวิตและเสียงที่รวมกันกลายเป็นซิมโฟนีสุดมหัศจรรย์ โอเค เราจะเริ่มจาก beat ก่อนแล้วกันนะ ดูซิว่ามี monster อะไรบ้าง ตัวอะไรวะเนี่ย ชึบ อ๋อ เจ้าหมอนี่มัน Noggin นี่นะ monster ที่เป็นเหมือนกับหินฮะ และก็เล่นดนตรีเป็นกลองใช่ไหม ตัวที่สองนี่ เหมือนทุเรียนก้านยาว โอเค เขาก็คือชับนั่นเองครับ ชับก็จะเป็น monster ที่ใช้ปากทำ beatbox นะ โอเค ถัดไปตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนไม้กลองฮะ น่าจะเป็น ดัมสเลอร์นะ ดูซิดัมสเลอร์จะเล่นเพลงไงฮะ Drumster เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกอง snare นะครับ ตีรัวๆนะ ตีที่พุงมันเองนะ <laughs> โอเค ตัวที่4ปุ๊บ หมอนี่มัน T-Rox นะครับ โอ้โห ตอนแรกนึกไม่รู้ <laughs> มันเป็น T-Rex ผสมกับร็อกก็คือก้อนหินนั่นเองนะ ตอนแรกนึกว่าหมูเด้ง <laughs> อ่ะ ตัวสุดท้ายของบีดแล้วจะเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เป็นก้อนกลมๆ อ้าว เฮ้ย นี่มัน Epic Boombox นี่หว่า โอ้โห โอ้โห จัดหนักจัดเต็ม ตัวทีเด็ดออกมาตั้งแต่แรกเลยฮะ ลาลา ลา ลาลา โอ้โห เอาเลยครับ และนี่ก็คือบีดนะ สุดยอดมาก เราชอบนี่มากเลย Epic Boombox ครับ มา อ่ะ โอเค ไปดูที่เอฟเฟกต์กันบ้างนะ ว่าจะเป็นยังไง เอาละ เอฟเฟกต์อันนี้น่าจะเป็นเหมือนปราสาทใช่ไหม ปราสาทเนี่ยก็จะเล่นเหมือนเบสนะ เป็น background ของเกาะนะครับ เป็น sound background นะ ตัวที่สองนี่อะไรวะเนี่ย ตีนเหมือนตีนเป็ด ปึ๊บ อ๋อ เจ้า frog กบนั่นเองฮะ กบสามตาของเรา ว้าวว้าว <laughs> เสียงเป็นกบ ว้าว ว้าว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 อันนี้ฉาบนี่น่าจะเป็น climber นะก็เป็นตัวตีฉาบนะ เป็นคล้ายๆกับ hi-hat บวกฉาบด้วยนะ โอเค ตัวนี้น่าจะเป็นฟักทองนะครับ น่าจะเป็น พังเกอร์สตันใช่ไหม ตัวพังเกอร์สตันเนี่ยก็จะเป็นฟักทองบวกกับ กระดูกนะ เขาก็จะร้องเพลงอุกาอุกาอย่างเงี้ย และตัวสุดท้ายของเอฟเฟกต์ เป็นตัวอะไรเนาะปึ๊บ อ้าว Boombox นั่นเองครับผม มาแล้วจ้า มา Boombox ก็คือเสียงของ Boombox นั่นแหละ มันเป็น เสียงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หลายๆอย่างนะ และนี่ก็คือเสียงของเอฟเฟกต์ครับ สุดยอดมากน้องๆ ชอบเนี่ยพังเกอร์สตันกับ Boombox นะ <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูเมโลดี้กันบ้างนะ เมโลดี้ตัวที่1 ตัวนี้เหมือนกีตาร์เลยวะ อะไรวะ ปึ๊บ อ๋อ ไม่ใช่ ตัวนี้มัน โปกาดเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น monster ที่ สีเครื่องสายนะ เชลโล่หรือเปล่า พี่จิ๊บไม่แน่ใจ โอเค ก็น่ารักดีนะ น่ารักบวกน่ากลัวด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย อ๋อ เจ้านี่ ไมลส์ครับ มันคือตัวอะไรพี่จิ๊บไม่รู้ นึกไม่ออก <laughs> ตัวนี้ แน่เราก็คิดถึง My Singing Monster ขึ้นมาทันที <laughs> ตัวถัดไปครับ แฟบ อ๋อ ลุงจีจุ๊บ นี่ครับ เขาเป่าอะไรนะ มันเป็นเครื่องเป่าที่เรียกว่า จำชื่อเครื่องดนตรีไม่ได้ บาสซูมมั้ง น่าจะใช่ บาสซูม ลุงจีจุ๊บก็เป็นแมวน้ำนะครับ ตัวถัดไปของเมโลดี้ปึ๊บ อ๋อ นี่มันก๊าซ มอนสเตอร์ตัวนี้ครับ ระดับสุดยอดของเกาะนี้นะ ได้ยากมาก ระดับ epic นะ และตัวสุดท้ายตัวนี้ น่าจะเป็นเมโลดี้อยู่ใช่ไหมวะ ทำไมมันต้อง5ดิ แต่ว่าทำไม อันนี้มัน6หรือเปล่าวะ หรือมันจะมีแค่นี้น้องๆ เขาคงจะแยกสีไว้นะ แสดงว่าเมโลดี้มีแค่4ตัวฮะ น่าจะประมาณนี้แหละ ก็จะมี โบกาด มาลส์นะครับ จีจุ๊บ แล้วก็ก๊าซนะ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปดูเหมือนว่าจะเป็น voice นะครับ มี6ตัวนะ เริ่มตั้งแต่ตัวที่1นะครับ ดอกไม้ โอ้ หมอนี่มัน ชูกบุสนี่ ไม่น่าจะ นี่ครับ เขาก็คือนักร้องของเกาะนั่นเองนะ กับ เบนโจคู่ใจของเขาอะ ตัวละคร skin ทำสวยด้วยนะน้องๆ เย้เย้ <laughs> ตัวถัดไป อะไรวะ อ๋อ แมมมอสครับ นักร้องของเราอีกท่านหนึ่ง เกาะนี้มีคนร้องเพลงเยอะนะเนี่ย ตัวถัดไป ฮอตเบลลี่ฮะ ต้นไม้กินคนนั่นเองนะ ปั๊บ เพลงยังมัน ตัวนี้เหมือนหางสิงโตเลยวะ อะไรวะ <laughs> เฟอร์คอน รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นเสียงของ คนแต่งเพลงเกาะนี้มั้งเดฟเคอร์หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เฟอร์คอนนะ ตัวถัดไปอะไรเอ่ยแป๊บ อ๋อตัวจัมเมอร์ฮะ เป็นสลามนะ แมงกะพรุนมั้งไม่น่าใช่สลาม <laughs> โอเคแล้วตัวสุดท้ายนะครับน้องๆของเกาะแพลนส์ตัวอะไรเอ่ย โอ้นี่ครับมอนสเตอร์สี่ธาตุนะ เอ็นแบลส <laughs> เอ้า เฮ้ยขอฟังหน่อยเอ้าฟังไม่ได้มันแยกฟังไม่ได้นี่หว่า เอ้ยเอ็นแบลสน่ารัก <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ ครบทุกตัวแล้วนะสำหรับนักร้องของเรานะครับ และก็ตัวละครทั้งหมดของเกาะแพลนส์นะเดี๋ยวพี่จิ๊บจะขออนุญาตนะครับ mix เกาะแพลนส์ให้น้องๆฟังนะว่าการ mix My Singing Monster ในเกาะแพลนส์นะครับจะเป็นยังไงนะ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับน้องๆพี่จิ๊บก็ mix ประมาณนี้นะโอ้ ตัวละครมันใส่ได้แค่ 6 ตัวนะครับ เราก็เลย mix ออกมาประมาณนี้นะ ก็จะมีน็อกกินนะครับชูการ์บูฟดัมสเลอร์อีพิกบุ๊กบ็อกซ์นะครับ เฟอร์คอนเอ็นบลัสแล้วก็โบกานั่นเองนะ ก็จะมีนักร้องของเราครับเราชอบมากเลย เสียงนักร้องเราดีฮะ <laughs> แล้วก็ตัวจัดหนักจัดเต็มนะครับ Epic Book Box นั่นเองนะ แต่ว่ามีตัวละครที่อยากใส่อีกเยอะเลยนะครับ มันใส่ได้หลายตัวมากนะ จะเป็นฮังเกนสตันก็ได้นะครับคูกาวูก้า <laughs> ได้หมดนะ โอเคสำหรับแฟนๆ My Singing Monster นะครับ เดี๋ยวจิ๊บก็จะมีคลิปใหม่ๆนะครับ เพราะมันมีเกาะใหม่มาแล้วนะ ก็จะพยายามลงคลิปของ My Singing Monster แทรกด้วยนะครับ ส่วน mod นี้นะครับ ถ้าใครชอบ My Singing Monster และเป็นแฟน Incredibox นะครับ ก็ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIB GAMER ไว้ด้วยนะครับผม ส่วนลิงก์เดี๋ยวพี่จิ๊บจะแปะไว้ข้างล่างนะ mod นี้นะครับเผื่อใครอยากเล่นเอาไป mix ได้นะครับผมคลิปนี้ ต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ